สวัสดีครับ สำหรับพี่ที่สนใจตัวโปรแกรมขายลอตเตอรี่นะครับ ก็เจ้าตัวโปรแกรมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้าแรกที่เราจะเจอในโปรแกรมก็คือจะเป็นหน้าของการซื้อเข้านะครับ ก็สิ่งแรกที่อยากให้ทำเลยนะครับ มาที่ไฟล์นะครับ ที่ไฟล์ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Option นะครับ แล้วก็มาที่ Trust Center นะครับ แล้วก็มาที่ Trust Center Setting นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Macro Setting จะสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมี Disable นะครับ ให้เรามากดอันสุดท้ายนะครับ Enable all Macro นะครับ เพื่อให้โปรแกรมนี้สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อไปเฉพาะตัวโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ จะต้องมาทำตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ หน้าแรกของเรานะครับ ตรงนี้เป็นหน้าของการซื้อนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเราจะต้องมี list ของผู้ขายก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรง list ของผู้ขายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ครับชื่อของผู้ขายเข้าไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องหมายเหตุใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ คิว อาร์ code นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือเวลาที่เราขายลอตเตอรี่ได้นะครับ เราจะให้ลูกค้ามาสแกนนะครับ แล้วก็จ่ายเงินตรงไปที่ผู้ขายเลยนะครับ เราเป็นแค่คนกลางเท่านั้นเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ในส่วนของหน้าซื้อนะครับ สมมุตินะครับ มีคนมาส่งลอตเตอรี่ให้เราทั้งหมด หนึ่งพัน ใบนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามาเลือกก่อนครับว่าคนที่มาส่งเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ พอเลือกพอเลือกชื่อได้เสร็จนะครับสมมติชื่อน้องเหมยแล้วกันนะครับ พอเลือกชื่อน้องเหมยเสร็จนะครับ มันก็จะบอกว่าน้องเหมยเนี่ยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นที่เป็นช่องหมายเหตุอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันที่เรามีการรับลอตเตอรี่เข้ามานะครับ แล้วก็เวลาที่เรารับเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ของน้องเหมยที่มีอยู่ในมือเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ใบนะครับ แล้วก็เป็นของทั้งเจ้าอื่นรวมกันทั้งหมดเลยในมือเราเนี่ยมี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ใบนั่นเองนะครับ พอเราเลือกน้องเหมยเสร็จนะครับ เราก็มาคลิกตรงช่องสีฟ้าครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะครับที่อยู่ตรงลอตเตอรี่นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของ คิว อาร์ code ตัวนี้ นะครับ มืดไหมเอ่ย มองไม่เห็นเนาะอ่า ถ้าเราจับลอตเตอรี่ทุกวันน่าจะคุ้นเคยนะครับ ก็เอาตรง คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ สแกนเข้าไปเลย ง่ายๆแบบนี้ครับ สแกนเข้าไป สแกนเข้าไปเนี่ยครับ ตัวระบบก็ทำการบวกให้ตลอดนะครับ สแกนทีนึงก็จะบวกทีนึงอ่าสมมุตินะครับลอตเตอรี่ใบนี้นะครับ เราบังเอิญสแกนซ้ำนะครับ สแกนซ้ำไปสองทีแบบนี้นะครับจำลอตเตอรี่ใบนี้ไว้นะอ่าเดี๋ยวพี่แยกไว้ แล้วก็อันนี้นะครับ สแกนอีกใบหนึ่งเข้าไป เท่ากับว่าเรามีทั้งหมดห้าใบถูกไหมครับ เรามีทั้งหมดห้าใบที่เราสแกนเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราสแกนเข้าไปทั้งหมดหกครั้งนะครับ ทีนี้เราจะไปเช็คนะครับ ตอนที่เราสแกนเข้าไปก็คือมาที่รายการซื้อตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บมันจะบอกว่าเนี่ยครับน้องเหมยที่เราสแกนเข้าไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งนะครับ แต่มีซ้ำอยู่หนึ่งครั้งนะครับ มีซ้ำอยู่หนึ่งครั้งดังนั้น ตัวระบบนะครับจะทำการเช็คนะครับ ว่าเรามีลอตเตอรี่ที่รับเข้ามาทั้งหมดแค่ห้าใบนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันจะไม่ทำการคำนวณให้แบบเรียลไทม์นะครับ เพื่อลดภาระในการคำนวณในระหว่างการทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าน้องเหมยมาส่ง หนึ่งพัน ใบนะครับ แล้วก็สแกนของน้องเหมยไว้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งพัน ใบนะครับ เสร็จแล้วก็กด ปุ่มรันตรงนี้นะครับ นะครับพอกดปุ่ม run เสร็จนะครับอ่ะไปดูที่บรรทัดล่างสุด เนี่ยครับมันก็จะบอกว่าน้องเหมยเนี่ยเรารับมาทั้งหมดหกสแกนมาทั้งหมดหกครั้งนะครับแต่ที่รับเข้ามาจริงๆเนี่ยรับเข้ามาแค่ห้าใบนะครับห้าใบเท่านั้นเองเพราะว่าตรงนี้นับเป็นศูนย์ใบเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งการตรวจสอบแบบนี้นะครับมันจะตรวจสอบได้ก็ต่อเมื่อเราสแกนใบเดิมซ้ำสองครั้งนะครับเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราสแกนไปแล้วแล้วเราเกิดไปเอาใบเก่ามาสแกนอีกนะครับอันนี้ระบบจะไม่เช็คให้นะครับจะเช็คไม่เจอเนาะก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับรายการที่มีการสแกนแล้วให้แยกกองให้ชัดเจนนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับไปที่หน้าซื้อนะครับก็คือพอหลังจากที่เราสแกนเสร็จนะครับเราต้องการจะเปลี่ยนคนนะครับให้เรากด refresh นะครับกด refresh ตรงนี้ นะครับแล้วก็มาเลือกผู้ขายรายใหม่ได้เลยนะครับสมมุติชื่อ น้า อะไรเนี่ยนาทศนานาทศนาเดชอ่านไม่ออกนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ไปเหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าขายบ้างนะครับหน้าขายนะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมีการใส่ชื่อของผู้ซื้อเข้าไปซึ่งถ้าเกิดเราเลือกชื่อผู้ซื้อจากตรงส่วนที่เรามี list อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะโชว์เบอร์โทรนะครับรายละเอียดต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับผู้ซื้อรายนี้นะครับในกรณีที่เป็นผู้ซื้อประจำนะครับแต่หากเป็นขาจรนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อเข้าไปก็ได้นะครับ สมมติว่าชื่อ แอล เค แอล แล้วกันนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับพอใส่ แอล เค แอล เข้าไปปุ๊บรายชื่อเบอร์ติดต่อจะไม่มีนะครับเพราะเราไม่มี contact อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะมี contact เราก็มาเพิ่มใน list ของลูกค้านะครับก็ชื่อ แอล เค แอล นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับสมมติเบอร์โทรนี้นะครับแล้วก็หมายเหตุอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้พี่พิมพ์ไม่ถนัดเนาะพี่ก็พิมพ์ไปก่อน นะครับเสร็จแล้วเรากลับไปที่หน้าขายเห็นไหมครับมันก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้เราง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะบอกว่าราคาขายก็คือเก้าสิบห้าบาทนะครับแต่สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราอยากเอ่อเราอยากจะขายหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับเปลี่ยนราคาขาย นะครับแล้วก็มาตรงเลือกวันที่ของเรานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสองแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับเป็นหนึ่งร้อยบาทพิมพ์เข้าไปเลยครับ หนึ่งร้อยอ่าแต่ตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถพิมพ์ได้นะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วเราทำท่าจะพิมพ์เนี่ย ตัวโปรแกรมนะครับมันจะขึ้นมาถามหารหัสนะครับดังนั้นคนที่จะแก้ราคาได้จะต้องมีรหัสเท่านั้นนะครับ ซึ่งรหัสนี้คนที่ซื้อโปรแกรมไปจะได้รับจากพี่โดยตรงนะครับเราใส่รหัสเข้าไปแล้วเราก็เปลี่ยนราคาเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็กด enter นะครับเรียบร้อยแล้วกลับไปที่หน้าขายเห็นไหมครับราคาเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับพี่จะลองขายนะครับพอเราใส่ชื่อผู้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คราคาขายถูกต้องแล้วแล้วก็มาคลิกตรงสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สแกนเข้าไปครับ นะครับสแกนเข้าไปสมมุติคนนี้มาซื้อไปทั้งหมดสี่ใบก็สแกนเข้าไปสี่ครั้งนะครับสี่ใบที่เขาซื้อมานะครับสแกนเข้าไปเสร็จแล้วก็ ตัวระบบจะบอกว่าซื้อไปทั้งหมดสี่ใบนะครับเป็นเงินสี่ร้อยบาทนะครับถ้าเราโอเคตามนี้แล้วนะครับลูกค้าโอเคแล้วจบแค่นี้เราก็กดชำระเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถซื้อได้มากสุด ห้าพัน ใบต่อหนึ่งครั้งนะครับ ตัวระบบจะบอกว่าตอนนี้นะครับมียอดเงินที่จะต้องชำระทั้งหมดเนี่ยสองบัญชีนะครับยอดรวมเป็นเงินสี่ร้อยบาทนะครับโดยบัญชีแรกเนี่ยจะเป็นของน้องเหมยนะครับซื้อไปของน้องเหมยเนี่ยไปทั้งหมดสามใบเนาะเป็นเงินสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับพอสแกน คิว อาร์ Code เสร็จจ่ายเงินเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็กดลูกศรลงนะครับที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับกดลูกศรลงหนึ่งทีเพื่อให้เลื่อนมาที่คนที่สองนะครับก็จะมาที่หมอปลานะครับใบนี้จะเป็นของหมอปลาก็คือหนึ่งใบ สแกน คิว อาร์ Code นะครับจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทเสร็จจบนะครับแล้วก็กดชำระเงินสำเร็จนะครับซึ่งถ้ากดรับชำระเงินสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับแต่สมมุตินะครับคนนี้บอกไม่โอเคแล้วขอกลับไปก่อนนะครับเปลี่ยนใจแล้วใบนี้นะครับใบที่สองเนี่ยไม่เอานะครับแล้วก็ลบใบที่สองออกเลยครับ นะครับลบใบที่สองออกแล้วก็สแกนใบใหม่เข้าไปนะครับสแกนเข้าไปปึ๊บ เนี่ยครับพอสแกนใบใหม่เข้าไปแล้วก็กดสรุปยอดขายใหม่ เห็นไหมครับ จากสองบัญชีเมื่อกี้กลายเป็นสามบัญชีแล้วนะครับก็คือจะเป็นบัญชีของน้องเหมยที่เดิมเป็นสามใบตอนนี้จะเหลือแค่สองใบนะครับเพราะว่าใบมีใบหนึ่งที่ถูกคืนไปเนาะก็จะเหลือสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มาดู บัญชีที่สองนะครับเป็นบัญชีของคนที่ชื่อสีมงนะครับสีมงก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มาคนที่สามเป็นของหมอปลาอีกหนึ่งใบนะครับก็คือหนึ่งร้อยบาทสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทก็คือจบแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าการซื้อขายเสร็จสิ้นนะครับให้กดชำระเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ไปที่ชำระเงินสำเร็จ ครับให้ระบบประมวลผลนะครับแล้วก็วิ่งไปตัดสต็อกแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดวิ่งไปทำ report อยู่ในหน้า dashboard ให้เรานะครับจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเสร็จแล้วนะครับก็มากดตรง dashboard นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสมมุติว่ามีคนมาซื้อคนอื่นนะครับแล้วก็สามารถทำต่อได้เลยนะครับนฤมลมาซื้อนะครับซื้ออะไรไปก็สแกนเราสามารถเปลี่ยนราคาได้ตลอดเวลานะครับต่อมาหน้า dashboard นะครับเรากดที่ dashboard นะครับอ่าตัวระบบก็จะมาตรงหน้า dashboard ตรงนี้ซึ่ง dashboard จะมีหลักๆอยู่สามกราฟนะครับกราฟแรกเลยก็คือจะเป็นกราฟในส่วนของ จำนวนนะครับลอตเตอรี่ที่เรามีอยู่ในมือนะครับที่เรายังเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่เก้าร้อยกว่าใบเนาะแล้วก็มีที่ขายไปแล้วเนี่ยสองร้อยเก้าสิบแปดใบนะครับโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ จะได้รู้ว่ายอดขายของเราตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วอย่างวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วขายไปได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเคนะครับยังโอเคอยู่ ต่อมานะครับกราฟที่สองกราฟนี้นะครับจะเป็นกราฟที่แสดงรายละเอียดนะครับว่า ที่เราเห็นสีแดงสีน้ำเงินเมื่อสักครู่ครับ แตกเป็นของยี่ปั๊วแต่ละรายนะครับ ชื่ออะไรบ้างแล้วก็เป็นจำนวนเท่าไหร่ไอผมยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันเนาะอย่างเช่นอันนี้นะครับ เราอยากรู้อะไรเดี๋ยวเราก็แค่เอาเมาส์มาจิ้มใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องกดนะแค่จิ้มเฉยๆนะครับมันจะบอกว่านายอภิเชษนะครับ ตอนนี้เราขายไปได้แล้วทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับ พอมาจิ้มสีแดงปุ๊บของอภิเชษก็ยังเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ใบนะก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมว่าตอนนี้ที่เหลืออยู่ในมือเนี่ยของแต่ละเจ้าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขายไปได้แล้วเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับกราฟสุดท้ายนะครับ กราฟนี้จะเป็นกราฟที่บอกว่าเรานะครับมียอดขายในแต่ละวันเป็นจำนวนกี่ใบนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แค่จิ้มนะครับไม่ต้องคลิกนะครับพูดผิด พอจิ้มเสร็จก็จะบอกว่าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสามนะครับ value ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ใบที่เราขายได้เนาะ แล้วก็ของวันนี้นะครับที่เราขายไปได้แล้วก็คือ สิบ ใบนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะดูในรายละเอียดของกราฟนะครับ แล้วก็มาคลิกตรง next ตรงนี้ครับ มันก็คือกราฟเดิมนะครับ แต่ว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นให้เราดูง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งตัวนี้อาจจะดูไม่ไม่เห็นชัดแต่ทั้งแง่จะเห็นภาพเลยครับว่ามันดูได้ง่ายขึ้นละเอียดขึ้นนะครับ เต็มตามากขึ้น เพราะว่าหากเรามีรายชื่อผู้ขายเป็น หนึ่งร้อย คนนะครับ มันก็กราฟมันก็จะละเอียดยิบกว่านี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรายวันนะครับ อันนี้จะเป็นงวดชนงวดเนาะ ก็อย่างอันนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับสิบหกเอ่อโทษทีงวดของวันที่หนึ่งเดือนสี่เนาะก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่สิบหกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนี้พี่ขายอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวโปรแกรมอย่างเดียวเนาะสามารถเอาไปลงกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าแท็บเล็ตหรือ พี ซี หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้เป็นโปรแกรม Windows นะครับ Windows เท่านั้นเนาะเวอร์ชันตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หรือถ้าต้องการฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับ จะเป็นตัวที่ใช้เหมาะสำหรับการอ่านตัวลอตเตอรี่นะครับ เนื่องจากบาร์ของลอตเตอรี่เนี่ยมันเล็กมากนะครับ ต้องใช้ตัวที่มีประสิทธิภาพสูงหน่อยเนาะ และตัวเนี้ยสามารถอ่านได้ทั้งบาร์ที่เป็น คิว อาร์ code นะครับ ที่เป็นบาร์แท่ง แล้วก็สามารถอ่านได้จากหน้าจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ส่งกันออนไลน์มานะครับ ก็จะสามารถช่วยงานได้ตรงนั้น นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวที่พี่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น Core ไอ ห้า นะครับ ก็ ราคาอาจจะต้องคุยกันหลังไมค์นะครับ เพราะว่าพี่ก็ต้องซื้อเป็นของ ที่ขายอยู่ตาม Lazada นั่นแหละครับ แล้วก็อันนี้จะมีตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับ จะเป็น Celeron ก็จะทำงานได้เหมือนกันเลยครับ แต่ตัวนี้นี่จะเป็นลักษณะของใช้เวลาในการคำนวณค่อนข้างช้า ช้ากว่าหน่อยนึง แต่ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้สำหรับคนที่เป็นสายใจเย็นนะครับ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด นี่จะเร็วปิดเลยเร็วกว่าเมื่อสักครู่ครับ ยิงปุ๊ดขึ้น ยิงปุ๊ดขึ้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจก็ลองติดต่อนะครับ ไลน์พี่หนึ่ง First One นะครับ พี่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ เอ่อเมื่อกี้พี่ลืมพูดไปนะครับว่าวิธีการดาวน์โหลดไฟล์เนาะคือตัวไฟล์ใครที่ซื้อโปรแกรมพี่ไปนะครับพี่จะส่งไฟล์เนี่ยผ่านทางอีเมลนะครับเวลาเราได้รับอีเมลแล้วนะครับ มันก็จะมีเอ่อไฟล์แนบไปแบบนี้นะครับ เวลากดเปิดนะครับ ให้มากดตรงลูกศรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือ Hotmail นะครับ เปิดมาเสร็จแล้วก็มาเลือกตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันจะมีการดาวน์โหลดแบบนี้ครับบางเครื่องก็จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับ บางเครื่องจะอยู่ทางด้านบนขวานะครับ ไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่นะครับให้มากดตรงลูกศรนะครับพอมันดาวน์โหลดเสร็จรอมันหมุนจนเสร็จนะครับ มากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็ show in folder นะครับเนี่ยครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Copy มันมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกไปที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็วางลงไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ พอเราวางลงไปเสร็จ ไฟล์นี้สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แต่ก็อันเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวไฟล์หลักนะครับ ก็อย่าเพิ่งใช้งานมันเนาะพี่นะครับวิธีการนะครับให้คลิกขวาอีกทีนึงครับ แล้วก็ Copy นะครับ Copy มันมานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เอามาวางนะครับ ก็วางลงไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ อย่างอันนี้เป็นงวดนะครับของวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับ rename มันนะครับ เป็นชื่อเอ่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ แล้วก็เขียนหนึ่งเมษาลงไปนะครับ ประมาณนี้เนาะแค่นี้ครับ แล้วเราก็เปิดไฟล์นี้เพื่อใช้ในการทำงานเท่านั้นเองนะครับ ส่วนไอตัวที่เป็นส่วนไอตัวที่เป็นตัวนี้ครับ เราเก็บไว้เป็นตัว master นะครับ เป็นไฟล์ master ของเรานะครับ พอเป็นงวดของวันที่ สิบหก เมษายนเราก็ไปก๊อปตัวนี้ครับก๊อปมาอีกนะครับ เอามาวางอีกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ วิธีการทำงานจะให้เป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้เก็บตัวนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ เราเกิดเผลอไปทำที่ไฟล์ตัวนี้แล้วทำยังไงดี ไม่ยากครับ เรากลับไปที่อีเมลนะครับ เรากลับไปที่อีเมล แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ได้เสมอเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำงานอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาเราได้ไฟล์มาใหม่ๆนะครับ ให้กดตรงนี้นะเป็น enable edit อ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่า enable content นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ option นะครับ Task Center Task Center Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Macro Setting นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็น enable นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ enable มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ตัว Macro ตัว วี เอ ต่างๆ มันจะไม่รันเนาะ ส่วนเรื่องของหน้าจอนะครับ เนื่องจากหน้าจอของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน อันนี้พี่ทำบนเครื่อง ไอ เจ็ด นะครับ Core ไอ เจ็ด ที่พี่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ มันเป็นหน้าจอ Super Wide Screen เนาะ ดังนั้นก็ปรับหน้าจอนะครับ เนี่ยเพิ่มลดขนาดนะครับ เพิ่มลดขนาดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้มันอยู่ในขนาดที่พอเหมาะนะครับ แต่ว่าเรื่องของการรันสูตรการรันอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้เป็นปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม